สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย กับคุณครูยุลีเหล่าคำนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปค่ะ คำพ้องรูป ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำพ้องรูปกันก่อนเลยนะคะคำพ้องรูปนั้นคือคำที่เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ ข้อสังเกตค่ะ การอ่านคำพ้องรูปให้ถูกต้อง เราควรดูข้อความอื่นๆด้วยนะคะ ว่าคำพ้องรูปนั้นหมายถึงอะไร แล้วเราจึงอ่านให้ถูกต้อง ตัวอย่างคำพ้องรูป ตัวอย่างประโยคปักเป้า ปักเป้า เด็กน้อยเล่นว่าวปักเป้าที่สนาม คำพ้องรูปปักเป้า ถ้าอ่านว่าปักกระเป้าจะคือชื่อปลาชนิดหนึ่ง ถ้าอ่านว่าปักเป้าจะหมายถึงว่าวชนิดหนึ่งที่มีหางยาวนั่นเองนะคะ คำพ้องรูปกรี หรือกะรี ถ้าอ่านว่ากรีจะหมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้งค่ะ แต่ถ้าอ่านว่ากะรีหมายถึงช้างนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ สวนสัตว์แห่งนี้มีกะรี3เชือกค่ะ คำพ้องรูป ปรักหรือปรัก อ่านว่าปรักหมายถึงเงิน อ่านว่าปรักหมายถึงผุพังหัก ตัวอย่างประโยค ปรัก ตึกถล่มจนเหลือแต่ซากปรักหักพัง คำพ้องรูป สะหรือสละ ถ้าอ่านว่าสะหมายถึงแอ่งน้ำนะคะ แต่ถ้าอ่านว่าสระหมายถึงตัวอักษรที่ใช้ประกอบกับพยัญชนะค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ฝูงกบอาศัยอยู่ในสระน้ำ คำพ้องรูป เสมาหรือสเหมา ถ้าอ่านว่าสเหมาคือชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง แต่ถ้าอ่านว่าเสมา จะหมายถึงเครื่องหมายทำเขตโบสถ์สำหรับทำสังฆทานค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะสะเหมา แม่ฉันเลี้ยงกระบองเพชรพันสะเหมา ต่อไปค่ะคำพ้องรูปแขมหรือขะแมถ้าอ่านว่าแขมหมายถึงไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งแต่ถ้าอ่านว่าขะแมหมายถึงชาวเขมรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยค ชาวขแมอาศัยอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากขะแมก็คือเขมรนั่นเองนะคะหรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากัมพูชาค่ะ คำพ้องรูปครุหรือครุ อ่านว่าครุหมายถึง ภาชนะใช้สำหรับตักน้ำแต่ถ้าอ่านว่าคะรุหมายถึงครูหนัก ตัวอย่างประโยคค่ะคนสมัยก่อนใช้ครุในการตักน้ำนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะคำพ้องรูปไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสนุกไหมคะกับการเรียนวันนี้ก่อนจากกันวันนี้ครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนคำศัพท์น่ารู้บัญชีคำพื้นฐานป .4 ครูขอให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ดึกดำบรรพ์อ่านว่าดึกดำบรรพ์ทนุถนอมอ่านว่าทนุถนอม บังเอิญอ่านว่าบังเอิญปาฏิหาริย์อ่านว่าปาฏิหาริย์ปรากฏอ่านว่าปรากฏ คุณครูขอฝากการบ้านให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะเรื่องคำพ้องรูปลงในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนแต่ก่อนจากกันคุณครูก็อยากจะฝากนักเรียนดูแลตัวเองนะคะโดยการใส่แมสนะคะ ล้างมือทุกครั้ง ด้วยเจลแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใช้สบู่ล้างมือโดยใช้น้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะอย่าลืม ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูยุวลี อยากบอกนักเรียนทุกคนว่าขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์แต่ก็ขอให้นักเรียนทุกคน หมั่นทบทวนบทเรียนและ ทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ